ขอความสุขความเจริญจงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่าธรรมานุสรณ์ วัดป่าสังฆานุสรณ์สุโขทัยทุกคนทุกท่าน เรื่องสู่แดนพุทธภูมิ ตอนนี้มาเล่ากันเป็นตอนที่สิบห้า ว่าด้วยเรื่องการเดินทางไป ชมพูทวีปอินเดียเนปาลครั้งแรกของอาตมา เมื่อวันที่ หนึ่งถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เล่ามาแล้วจำนวน สิบสี่ ตอน ไปสังเวชนียสถานมาแล้ว สาม แห่ง ก็คือสถานที่ประสูติ ที่ประเทศเนปาล สถานที่ตรัสรู้พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย สถานที่ปรินิพพานที่กุสินารา แล้วก็ย้อนกลับมา สู่ สังเวชนียสถานแห่งสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทย นั่นก็คือธรรมเมฆขาสถูป สถานที่แสดงปฐมเทศนาธรรมจักกัปปวัตนสูตร ที่ตำบลสารนาถ เมืองพาราณสี ในเขตของประเทศอินเดีย ย้อนหลังไปว่าในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เดินทางลงใต้มาจาก เมืองสาวัตถีแคว้นโกศล ลงมาทางตอนใต้มาพักที่วัดไทยพุทธชยันตีประเทศอินเดีย และจากนั้นก็เข้ามาสู่เมืองพาราณสี ในช่วงตอนเย็นพลบค่ำ ผ่านสถานที่ที่เรียกว่าเจ้ากันทีสถูป คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้า กับปัญจวัคคีย์ได้พบกันก่อนที่จะแสดงธรรม ผ่านวัดไทยสารนาถซึ่งเป็นที่รองรับพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเข้าไปพักที่นี่ได้ เพื่อมา โบราณสถานธรรมเมฆาสถูปณป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้ แล้วเราก็เข้าไปพักที่วัดจีนสารนาถ ซึ่ง ผู้ที่ทำ นำครัวนำจาริกแสวงบุญครั้งนี้ ได้ติดต่อสถานที่พักไว้ให้กับคณะของเรา ตอนกลางคืนของวันที่ เจ็ด ธันวาคมก็ได้มาริมแม่น้ำคงคาได้ เที่ยวชมชีวิตได้เห็นการดำเนินชีวิตประจำวันของแขกอินเดีย ในเมืองพาราณสี แล้วก็กลับไปพักที่วัดจีนสารนาถหนึ่งคืน ตั้งแต่เช้าตรู่ก็ออกมา ที่แม่น้ำคงคาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปลอยกระทงถวายประทีปโคมไฟถวาย ดอกไม้เพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ที่ ชาว อินเดียชาวพราหมณ์ฮินดูสมัยโบราณ ได้ขุดค้นพบพระธาตุที่ธรรมราชิกาสถูป ในป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้แล้วก็นำมาลอย ลงสู่แม่น้ำคงคาเพื่อที่จะ ทำตามแบบปฏิบัติของชาวพราหมณ์ฮินดูว่า ใครตายแล้วจะต้องนำอัฐิกระดูกต่างๆนี้มาลอยในแม่น้ำคงคาจึงจะสามารถไปผุดไปเกิดไปอยู่กับ เทพพรหมเบื้องบนได้ตามความเชื่อของเขาเขาก็เลยนำเอาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไปลอยไว้ที่แม่น้ำคงคาด้วย พระภิกษุสงฆ์ชาวพุทธเราเวลาไปแม่น้ำคงคาก็จะถือโอกาสไป ลอยกระทงที่กลางแม่น้ำคงคาเพื่อ บูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วย แต่ว่าชาวพราหมณ์ฮินดูเขาก็ทำการสักการะพระแม่คงคาของเขาตามเรื่องปกติทำการสักการะพระอาทิตย์ยาม ยามยามเช้า แล้วก็ตอนกลางคืนก็มีการบูชาไฟ ริมแม่น้ำคงคาก็เป็นสถานที่ที่เผาศพ ศพทั้งหลายที่คนใกล้ตายก็จะมาเช่าโรงแรมนอนพักแถวๆริมแม่น้ำคงคา เมื่อตายเขาก็จะเผาแล้วก็ทิ้งซากศพอัฐิต่างๆลงสู่แม่น้ำก็ถือว่า ก็จะไปสู่สวงสวรรค์ไปสู่ พรหมไปสู่เทพไปสู่กับพระเจ้าของเขา หลังจากยามเช้าตรู่เราได้ไป ลอยกระทงบูชาพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็กลับมา ที่วัดจีนสารนาถ จัดของเรียบร้อยทานอาหารเช้าเรียบร้อยจากนั้นก็เดินทาง ไปที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่ตำบลสารนาถแห่งนี้ซึ่งสถานที่นี้มีสถูปขนาดใหญ่ที่ ตั้งตระหง่านอยู่ก็คือธรรมเมฆขสถูป ธรรมเมฆะนี้ก็ มีความหมายว่าเป็นสถานที่ที่ยืนยันถึงการบรรลุธรรมการเห็นธรรม ของปัญจวัคคีย์ท่านหนึ่งก็คือ ท่านอัญญาโกณฑัญญะซึ่งเป็นหัวหน้าของ นักบวชทั้งห้าองค์ทั้งบวชทั้งห้าท่านที่มาดูแลเจ้าชายสิทธัตถะในสมัยที่ยังเป็น โยคีกำลังประพฤติปฏิบัติตนหาเส้นทางพ้นทุกข์อยู่ ปัญจวัคคีย์นี้ก็มีท่านโกณฑัญญะเป็นหัวหน้า แล้วก็มีวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ มีห้าท่านด้วยกัน ที่สถานที่นี้ เราได้เดินทางไปช่วงสายๆก็มีพุทธศาสนิกชน ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างๆทั่วโลก พร้อมด้วยคนในประเทศอินเดียที่มาท่องเที่ยวโบราณสถานก็มีค่อนข้างมากมาย จะต้องผ่านการ ตรวจจากด่านประตูเข้าก่อน ต้องซื้อตั๋วเข้าไป ซื้อตั๋วแล้วก็ไปทำการเช็คชื่อข้างใน ทางด้านซ้ายเมื่อเดินเข้าไปก็จะมีห้องโถงเล็กๆสำหรับไปชมภาพถ่าย พิพิธภัณฑ์ ภาพถ่ายการขุดค้นสมัยโบราณ ค้นพบพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา ค้นพบเสาอโศก ค้นพบธรรมจักร แล้วก็ซากสถูปซากกุฏิต่างๆ ก็จะมีแสดงไว้ให้ให้ชมย่อมๆอยู่ตรงจุดนี้ เมื่อผ่านจาก ประตูเข้ามาแล้ว คณะของเราก็เดินตรงมา ด้านในไปสู่จุดที่จุดแรกสุดก็คือ อโศกาพิลา เสาหินพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งเป็นเสาขนาดใหญ่แล้วก็สูงแต่ว่าหักลงมาแล้ว ทางโบราณคดีของอินเดียก็เก็บรักษาไว้แล้วก็ทำอาคารครอบเอาไว้ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลายๆชิ้นต่อกัน ตรงจุดนั้นพระเจ้าอโศก ได้มีการจารึกว่าตำแหน่งจุดนี้ เป็นกุฏิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระโคตมพุทธะ แล้วก็อาณาบริเวณนี้ก็จะเป็นสถานที่แสดงธรรมต่อปัญจวัคคีย์ ก็เป็นเหตุความบังเอิญที่โชคดีมาก ขณะที่ คณะจาริกแสวงบุญกลุ่มของอาตมาเดินทางไปถึงตรงจุดเสาอโศกนี้ ก็ได้พบได้พบกันกับท่านพระครูอินเดีย ซึ่งเป็นพระธรรมทูตที่มากความสามารถมีชื่อเสียง มีการบรรยายธรรมะได้ละเอียด แล้วก็มีผู้ติดตามจำนวนมากกำลังบรรยายเรื่องของ กุฏิของพระพุทธเจ้าให้กับคณะจาริกแสวงบุญที่ท่านรับผิดชอบดูแลมา ท่านก็บรรยายไปเราก็ฟังไป ท่านบอกว่ากุฏิณจุดนี้ณจุดป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้ถือว่า เป็นกุฏิแรกสุดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกได้ว่าเป็นมูลคันธกุฎี ทำไมใช้ชื่อนี้ มูละก็คือเบื้องต้นอันดับแรกที่หนึ่ง คันธะก็คือความหอม กุฏิที่มีกลิ่นหอม เป็นกุฏิหลังแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็มาสอนธรรมะแก่ปัญจวัคคีย์ที่นี่ แล้วก็จำพรรษากันที่นี่ ทำไมเป็นคันธกุฎีทำไมมีกลิ่นหอม ก็เพราะว่าบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะนำเอา ไม้ผงหอมต่างๆ ซึ่งในสมัยก่อนอินเดียโบราณนั้น ชื่นชอบชื่นชมการสะสมไม้ของหอมต่างๆ เขาก็จะเอาสิ่งนี้มาโปรยมาโรยรอบกุฏิพุทธเจ้าเป็นการบูชาพุทธเจ้า จึงเรียกว่ามูลคันธกุฎี ก็ยังมีซากปรักหักพังและก็ล่องรอยศิลปกรรม ที่สมัยพระเจ้าโศกมหาราชได้มา สร้างกุฏิด้วยอิฐศิลาต่างๆหินต่างๆ ครอบสถานที่เพื่อรักษาสถานที่นี้เอาไว้ ก็ยังเห็นซากอยู่พอสมควร เราก็ได้ฟัง ท่านพระครูอินเดียบรรยายไปด้วย จากนั้นก็มาสวดมนต์ทางด้านหน้ากุฏิ เมื่อสักครู่นี้ตอนเดินเข้ามาตอนแรกนั้น เราเข้ามาทางด้านฝั่งตะวันตกของมูลคันธกุฎีของพุทธเจ้า ตรงจุดนั้นจะมีเสาหินพระเจ้าโศกอยู่ เราก็อ้อมมาทางด้านหน้ามาฝั่งตะวันออกของกุฏิแล้วหันหันหน้าของเราไปทางกุฏิพระเจ้าแล้วก็สวดมนต์กัน พอเสร็จจากตรงนี้ก็เดินไปสู่จุดหนึ่ง ที่เรียกว่า ยสะเจดีย์ ก็คือสถานที่รำลึกถึงการบรรลุธรรมของ ยสะกุลบุตร ยสะนี้เป็นบุตรเศรษฐี ซึ่งได้มาฟังธรรมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องจากว่าตอนกลางคืน ท่านตื่นมากลางดึกแล้วก็มาพบเห็นสิ่งที่ วุ่นวายใจในบ้านเห็นคนนอนเกลื่อนกลนนอนกรนนอนครางกันอะไรสารพัดอย่างไปหมด ท่านก็รู้สึกว่าที่นี่วุ่นวายท่านก็เดินออกมาที่ป่า เดินออกมาสู่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแห่งนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงรู้ว่ายสะกุลบุตร ซึ่งเป็นบุตรเศรษฐีนี้มีบุญญาบารมีสั่งสมมาดีแต่ชาติปางก่อน ถ้าได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วจากนั้นก็จะได้บรรลุธรรมโดยโดยง่าย ท่านก็เลยบอกว่ายสะ ที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่วุ่นวาย พอท่านยสะได้ยินนั้นก็ดีใจ ตนเองเนี่ยกำลังปรารภความวุ่นวายในบ้านอยู่เดินมาในพบมหาบุรุษบอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย ก็เข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เทศโปรด อนุปุพพิกถา ว่าด้วยเรื่องของธรรมะห้าประการเรื่องทานเรื่องศีลอย่างนี้เป็นต้น เรื่องการ ปฏิบัติธรรมเนกขัมมะการออกจากกามอย่างนี้ อานิสงส์ของการบวชอย่างนี้ ยสานั้นพอฟังแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พอจากนั้นพ่อกับแม่ก็ติดตามมาตอนกลางคืนว่าลูกหายไปไหน ก็มาเห็นรองเท้าของท่านยสะ วางไว้อยู่ก็รู้ว่าท่านยสะต้องมาแถบนี้แน่นอนก็เดินตามมา ก็ปรากฏได้มาเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ ก็มาถามว่าเห็นยสะไหมพระพุทธเจ้าก็ ถือโอกาสนี้ในการเทศโปรดไปเลย ใช้ ปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าบังไว้ไม่ให้พ่อกับแม่ของท่านยสานั้นเห็นท่านยสาได้ ท่านยสาก็อยู่ข้างๆนั่นเอง พระพุทธเจ้าก็เทศโปรดพ่อกับแม่ของท่านยสา พอเทศเสร็จแล้วพ่อแม่ได้ดวงตาเห็นธรรม ปวารณาตัวเป็น อุบาสกอุบาสิกาส่วนท่านยสานั้นปรากฏว่าฟังเทศครั้งที่สอง บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยภายในคืนเดียวฟังเทศสองครั้ง ตรงจุดนี้เรียกว่ายสะเจดีย์ เป็นสถานที่อนุสรณ์รำลึกถึงการบรรลุ บรรลุธรรมเบื้องต้นด้วยบรรลุธรรมเบื้องสูงสุดคือพระอรหันต์ด้วยของท่านยสะ ก็ไปฟังท่านบรรยายธรรมกันตรงนี้แล้วก็ไปสวดมนต์ไปปิดทองกันเนื่องจากเราเตรียมทองไปค่อนข้างมากก็ไปปิดตามจุดต่างๆจากนั้นก็จะเดินไปสู่สถูปอันยิ่งใหญ่ของ สารนาถแห่งนี้ก็คือธรรมเมขสถูป ธรรมเมขสถูปนี้เป็นสถูปที่เรียกว่ารูปทรงโอคว่ำ โอก็คือเลขศูนย์เองโอคว่ำก็คือเหมือนกับเลขศูนย์ผ่าครึ่งหนึ่ง บางท่านก็บอกเป็นรูปบาทคว่ำ แต่ก็สรุปโดยรวมก็เป็นรูปลักษณะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเป็นรูปคว่ำลงมาเป็นรูปเจดีย์อย่างนั้นแหละแต่เป็นศิลปะของอินเดีย มีความสูงค่อนข้างมาก เป็นอิฐเป็นหินเป็นทรายอ่าเป็นเป็นหินทราย แกะสลัก ร่องรอยของการแกะสลักก็ยังพอมีอยู่บ้าง สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นการรำลึกถึง การแสดงธรรมจักกัปปวัตนสูตรณจุดตรงนี้ก็ ภายในก็ไม่ได้มีบรรจุอะไร แต่ตามที่ได้ศึกษามาเขาบอกว่ามีเพียงการบรรจุจารึก พระคาถา เยธรรมา พระคาถาเยธรรมาคืออะไรคือคาถาที่ พระอัสสชิซึ่งเป็น น้องสุดของปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า หลังจากที่ได้บรรลุธรรมแล้ว เดินไปบิณฑบาตก็ได้ไปเจอกับ อุปติสสามานพซึ่งต่อไปบวชแล้วจะได้เป็นพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา อุปติสสานี่ก็ เดินมาเห็นพระอัสสชิกำลังบิณฑบาตก็สังเกตว่านักบวชนี้หน้าตาผ่องใส นักบวชนี้สำรวมกริยามารยาทดีเดินด้วยความสงบ ก็เกิดศรัทธาพอเกิดศรัทธาก็เดินตามไป ก็ยังไม่สนทนาด้วยเพราะเห็นท่านสำรวมท่านอัสสชิก็ไปหาสถานที่นั่งสงบสงบอยู่จุดใดจุดหนึ่งเพื่อทำภัตกิจ ฉันอาหารเรียบร้อยทำจิตให้สงบเรียบร้อย อธิษฐานจิตให้พรแก่ผู้คนที่มาถวายอาหารเรียบร้อยแล้ว พอเสร็จแล้ว อุปติสสามานพซึ่งเป็นบุตรเศรษฐีคนนี้ก็เข้าไปกราบ เข้าไปเรียนถามว่า วรรณะของท่านผ่องใสอินทรีย์ผ่องใส การเดินการนั่งการฉันอาหารของท่านมีความสงบมาก ท่านนับถือใครใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านฟังธรรมชอบธรรมะของใคร พระอัสสชิก็เลยบอกว่า เราเนี่ยเพิ่งบวชใหม่ ในพระศาสนาของพระมหาสมณะ ของ โคตมพุทธะ เรายังไม่รู้อะไรมากนัก ท่านก็ถ่อมตัวอย่างนี้เพราะท่านเพิ่งบรรลุพระอรหันต์ได้ไม่นาน อุปติสสามานพหรือว่าพระสารีบุตรในอนาคตเนี่ยก็บอกว่าเราไม่ต้องการฟังธรรมที่ยืดเยื้อต้องการฟังธรรมเฉพาะที่เป็นเนื้อหาใจความหลักๆที่พระมหาสมณะเนี่ยได้ประกาศได้สอนมา ภาษาภาษาลีบุตรพูดอย่างนั้น พระอัสสชิก็เลยบอกว่า เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโท เอวังวาทีมหาสมโนแปลว่าอะไร ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระมหาสมณะ ทรงตรัสเหตุของธรรมนั้น และการดับไปของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะทรงมีปกติสอนอย่างนี้ หมายความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเทศโปรดเรื่องการเกิดขึ้นการดับไป สาเหตุของการเกิดขึ้นและสาเหตุของการดับไป ทรงเทศอย่างนี้ทรงสอนอย่างนี้เป็นปกติ ไม่ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ตามพระเจ้าจะทรงชี้ว่าเหตุมาจากอะไร และผลจะเป็นไปอย่างไร ถ้าต้องการให้ผลเป็นอย่างนี้จะต้องทำเหตุอย่างไร ที่ผลเป็นอย่างนี้เพราะเหตุอะไร ว่าด้วยเรื่องของเหตุและผลท่านเอง พอฟังเท่านี้เองปรากฏว่า พระคาถาเยธัมมานี้ มีผลอัศจรรย์มากต่อบุคคลที่ มีสติปัญญาชั้นสูงระดับ อุปติสสะ ระดับบุคคลที่จะเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลที่จะเป็นพระสารีบุตรผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า พอฟังคาถาเยธัมมาปุ๊บ เท่านั้นเองบรรลุธรรมเลยได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเลย อุปติสสะตอนนั้นบรรลุพระโสดาบันแล้วหลังจากฟังเพียงเท่านี้ฟังจากพระอัสสชิเพียงแค่สั้นๆเท่านี้คิดตามก็มั่นใจได้เลยว่าบุคคลใดที่จะอธิบายถึงการเกิดและการดับได้นั้น จะต้องเป็นผู้บรรลุมรรคผลเป็นผู้หลุดพ้นแล้วอย่างแน่นอน มั่นใจเลย จึงถามว่าขณะนี้พระศาสดาของเราเสด็จอยู่ณที่ใด นี่เป็นการมอบกายถวายชีวิตแล้วอย่างมั่นคงแน่นอนเลยว่าพอฟังธรรมเสร็จปุ๊บ เข้าใจธรรมนั้นปุ๊บยอมรับพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเลย ถามเลยว่าพระศาสดาอยู่ณที่ใด คราวนี้ก็ ก็เลยบอกว่า จะไปกราบ ไปขอบวชกับพระพุทธเจ้าแต่ขอกลับไป หาเพื่อนรักก่อนก็คือโกริตะมานพ บุคคลที่จะเป็นพระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายที่สำคัญองค์หนึ่งของพระพุทธเจ้า พอฟังธรรมเรียบร้อยก็ กราบลาแล้วก็ไปชวน โกริตะมานพซึ่งเป็นเพื่อนกันพร้อมได้พาบริวารมาห้าร้อยคน ระหว่างเดินทางมาก็ปรากฏว่ามีอีกสองร้อยห้าสิบคนนั้น ยังสงสารครูบาอาจารย์เดิมอยู่ก็คือ สัญชัยปริพาชก ซึ่งเป็น เจ้าลัทธิใหญ่แห่งหนึ่งในชมพูทวีปโบราณ เนื่องจากว่าอุปติสสะกับโกริตะเนี่ยมีบริวารคนละสองร้อยห้าสิบติดตามมาบวช ปฏิบัติธรรมอยู่กับท่านสัญชัยปริพาชก พอปฏิบัติไปแล้วปรากฏว่าไม่เห็นทางพ้นทุกข์ ก็เลยไปแสวงหาครูบาอาจารย์ใหม่จนกระทั่งท่านอุปติสสะได้มาเจอพระอัสสชิซึ่งเป็นสาวกพุทธเจ้า ก็ย้อนกลับไปหาท่านโกริตะ ชวนกันมา ตั้งใจจะชวนกันมาทั้งหมดเลยชวนอาจารย์สัญชัยมาด้วยแต่ว่าอาจารย์สัญชัยบอกว่า โลกนี้ทั้งโลกเนี่ยคนโง่กับคนฉลาดใครมีปริมาณมากกว่ากัน โกริตะกับอุปติสสะก็บอกคนโง่มีมากกว่าสิพระอาจารย์ท่านอาจารย์ ท่านสัญชัยก็พูด ทำนองตัดพ้อพูดทำนองก็ไม่ไม่เป็นไม่เป็นสิ่งดีละก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ คนโง่ก็ จงอยู่กับเรา คนฉลาดฉลาดทั้งหลายก็จงไปหาพระพุทธเจ้าโคตมะพุทธะเถอะ ทั้งสองท่านก็เห็นว่าท่านอาจารย์เนี่ยคงจะไม่เอากันในเรื่องของธรรมะที่พระเจ้าตรัสรู้ละ ก็คงจะมีทิฏฐิอยู่ก็เลยขอกราบลา บรรดาบริวารห้าร้อยก็ตามไปด้วยแต่คราวนี้มาคิดนึกสงสารท่านอาจารย์สัญชัยก็เลยแบ่งครึ่งหนึ่งย้อนกลับมาท่านท่านมาหาท่านอาจารย์สัญชัยอีกครึ่งหนึ่งก็ตามท่าน ไปบวชอยู่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอ ท่านโกริตะกับท่านอุปติสสะพาบริวารมา พระพุทธเจ้าก็ชี้เห็นว่านี่สองคนนี้เนี่ย จะได้มาเป็นอัครสาวกในอนาคต พอเข้ามาแล้วก็เทศโปรด บริวารทั้งหมดได้บรรลุมรรคผลหมดเลย ยกเว้นท่าน โกริตะกับท่านอุปติสสะ ก็ยังแค่ได้ดวงตาเห็นธรรมจากนั้นมาเทศทีหลังจึงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เพราะว่าเป็นบุคคลระดับชั้นสูงระดับหัวหน้าเนี่ย จะต้องใช้สติปัญญาในการไตร่ตรองในการคิด พินิจพิจารณานานหน่อย จึงจะบรรลุมรรคผลเบื้องสูงได้เพราะเป็นคนมีปัญญามาก ในเรื่องนี้ก็เล่ามาถึงเรื่องของธรรมเมฆาสถูปว่า ภายใน สถูปเจดีย์ขนาดใหญ่นี้บรรจุอะไร บรรจุพระคาถาจารึกคาถา เข้าใจว่าน่าจะเป็นแผ่นทองคำก็ได้ เอ่อ เรียกว่าคาถาเยธรรมาซึ่งท่านพระอาจารย์อัสสชินี้เทศสอนอุปติสสามานพ ธรรมเมฆาสถูปตรงนี้จริงๆแล้วเป็นสถานที่ล้ำลึกถึง การเข้าถึงธรรมะของท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ไม่ใช่ท่านอัสสชิ แต่ว่า บรรจุคาถาที่ท่านอัสสชิสอน อุปติสสะณบริเวณธรรมเมฆาสถูปนี้ก็จะมีชาวพุทธมากมายไปสวดมนต์ไปเดินประทักษิณ คณะของอาตมาเองก็ได้ไป เดินไปสวดมนต์ไปปิดทอง แยกย้ายกันเนื่องจากว่าอาตมานั้นมุ่งเน้นจะไปนั่งสมาธิณสถูปนี้มากกว่า คนอื่นก็ฟังบรรยายไปใครฟังบรรยายเสร็จก็ตามมาทีหลัง อาตมาก็แอบไปนั่งสมาธิก่อน นั่งจนกระทั่งสบายใจเต็มที่แล้วก็ เดิน เดินรอบธรรมเมฆาสถูปสามรอบ แล้วก็เดินออกมาจากธรรมเมฆาสถูปมาสวดมนต์อ่าขอไปมาถ่ายรูปด้วยกัน ในตอนเช้าเนี่ยมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกมาเป็นจำนวนมาก ต่างกลุ่มต่างคณะก็แยกกันอยู่คนละที่นั่งฟังบรรยายของหัวหน้าคณะตัวเองบ้าง นั่งสมาธิกันบ้าง สวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตรบ้าง สวดเจริญพุทธคุณบ้าง เจริญพุทธมนต์บ้าง ก็ตามแต่ศรัทธา พอออกมาจากจุดนั้นแล้วก็จะพบ ธรรมราชิกสถูป เป็นสถานที่ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเทศธรรมะบทหนึ่งเรียกว่าอนัตตลักขณสูตร ตรงนี้เนี่ยเหลือเฉพาะฐานของสถูปเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าในสมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้ทรงสร้างไว้นั้น สร้างเท่าๆกันกับธรรมเมกสถูปเลย เทศกันแรกที่ธรรมเมกสถูป สร้างสถูปขนาดใหญ่อย่างไร ก็สร้างธรรมราชิกสถูปขนาดใหญ่เท่ากัน ณ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เทศแล้วทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดพร้อมกัน การเทศธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั้นเทศใน วันเพ็ญวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เรียกว่าวันอาสาฬหบูชา ทำให้ท่านโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน จากนั้นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดก็เทศปกิณกธรรมสอนธรรมะทั่วๆไป ก็ทำให้ ปัญจวัคคีย์ท่านที่สองเข้าถึงพระโสดาบัน ก็คือท่านวัปปะ พอสองค่ำสามค่ำสี่ค่ำ ก็จะบรรลุธรรมเป็นลำดับไป พระโกณฑัญญะ วัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ ถึงวัน แรมสี่ค่ำเดือนแปดนี้ก็ได้บรรลุดวงตาเห็นธรรมกันทุกองค์ ท่านพระอัสสชิก็ได้พระโสดาบันแล้ว ในวันแรมสี่ค่ำเดือนแปด พอถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปด ก็มานั่งเทศ ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าเทศอนัตตลักขณสูตรณจุดที่พระเจ้าอโศกได้สร้าง ธรรมราชิกสถูปนี้แหละ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ณจุดนี้ด้วย แต่ว่า ในเมื่อครั้งกษัตริย์ต่างศาสนามายึดครองสถานที่ตรงนี้ ก็ได้นำเอาก้อนอิฐ จากธรรมราชิกสถูปนี้ไปปูทำเป็นถนนทำเป็นตลาดทำเป็นท่าน้ำเหลือเฉพาะแค่ฐาน สูงไม่มากประมาณสักเมตรเท่านั้นเอง ก็ยังเห็นซากปรักหักพังอยู่บ้างแล้วก็ไปนั่งสวดมนต์เจริญภาวนาณจุดนี้ บรรดาผู้ที่ไปด้วยกันก็ได้ฟังสวดมนต์ได้นั่งสมาธิภาวนาพร้อมๆกัน นำเอาผ้าห่มซึ่ง เป็นผ้าอย่างดีประดับสวยงามไปห่มบริเวณธรรมราชิกสถูปด้วย ถ่ายรูปเอาไว้เป็นพุทธานุสติ หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วก็ถือว่าจบการจาริกแสวงบุญ ในครั้งแรกของอาตมาที่ได้เดินทางไปกับกลุ่มคณะ ไปราวๆยี่สิบคนด้วยกัน ทั้งพระทั้งแม่ชีแล้วก็ญาติโยม โดยมีท่านพระอาจารย์สง่าหรือว่าพระอาจารย์นิพนธ์ที่วัดหนองจอกที่กรุงเทพนั้นเป็นผู้จัดทัวร์ไปในครั้งนี้ เสร็จจากตรงนี้ก็เดินออกมาจาก ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็จะมีตลาดขายของของบรรดาแขกต่างๆแล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะมีพิพิธภัณฑ์เมืองสารนาถ เก็บรวบรวมพวกโบราณวัตถุต่างๆมากมายที่ขุดค้นพบณสถานที่นี้ กองโบราณคดีก็รวบรวมเอาไว้แล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปเที่ยวชม ในจุดนี้ก็จะมีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพระพุทธเจ้า ปางปฐมเทศนา ซึ่งเรียกว่าเป็นพระพุทธปฏิมากร แกะสลักด้วยหินทรายที่มีความงดงามมาก เป็นของเก่าอายุ ตั้ง สองพัน กว่าปี ก็เรียกว่ามีอายุยืนยาวนานมากแล้วก็สวยงาม ส่งไปประกวดระดับโลกก็ได้รับรางวัลมาตลอด ก็ประดิษฐานอยู่ณสถานที่นี้ พอหลังจากผ่านบริเวณของพิพิธภัณฑ์มาแล้ว ก็เป็นการส่งท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทย ในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก็ ท่านพระอาจารย์ที่นำจาริกแสวงบุญท่านก็พาไป ฉันอาหารริมทางของแขกอินเดีย ไปฉันโยเกิร์ตโยเกิร์ตแช่เย็นใส่ในถ้วยดิน ก็ปรุงแต่งรสชาติได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีขนมปัง จะเป็นโรตี ขนมปังเนยอะไรก็ก็ไม่ทราบรายละเอียดเขาแต่ก็เขาก็ทำได้รสชาติดีก็มีโอกาสฉันก็ฉันเต็มที่เลยเพราะถือว่าจะกลับประเทศไทยแล้ว พอฉันเรียบร้อยก็คิดว่าถ้ากลับไปก็คงจะต้องทานยาแก้ท้องเสียก่อนละเพราะว่าท้องเราอาจจะไม่เคยชินกับอาหารหรือเครื่องเทศที่เขาปรุง ฉันไป เท่าๆกันกับสองคนอิ่มได้ ถือเป็นการฉันอาหารเช้าเพลรวมกันไปเลย ร้านอาหารร้านนี้ของเขาก็ขายดีมากวันหนึ่งได้หลายแสนถ้วย ก็อยู่ริมทาง มีกองขยะบ้างมีสุนัขบ้าง มีโคมีวัวเดินผ่าน คนก็เดินไปเดินมามีน้ำขังน้ำแฉะก็อยู่แถวนั้นนั่นแหละ เขาก็กินกันได้นี่เมื่อเขากินกันได้แล้วก็คงต้องกินได้ ถ้ากินตามนั้นแล้วก็เดินทางกลับไปที่ วัดจีนสารนาถ พอไปถึงอาตมาก็ ทานยาก่อนเลยเพื่อป้องกัน ทานยาป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียต้องการป้องกันเชื้อบิดอะมีบ้าอะไรอย่างนี้ทานเผื่อไว้ก่อนเขาจะมีเชื้อไม่มีเชื้อก็สั่งเราก็ทานไปก่อน แล้วจากนั้นเก็บของก็เตรียมเดินทางกลับประเทศไทย ไปยังสนามบิน เพื่อจะบินกลับมายังสุวรรณภูมิ ซึ่งก็ตอนเดินทางสองรอบ เหมือนกันเหมือนกับตอนมาขณะที่มานั้นเรามาจากสุวรรณภูมิสมุทรปราการประเทศไทย ไปสู่สนามบิน โคกาตา จากโคกาตาก็ไปเมืองปัตนา สองทอดจากนี้ขากลับก็ต้องจากปัตนาไปโคกาตาโคกาตาแล้วกลับสู่สุวรรณภูมิ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังให้กับคณะศรัทธาของวัดป่าธรรมานุสรณ์ วัดป่าสังฆานุสรณ์สุโขทัยได้ฟังในเรื่องประสบการณ์การได้เดินทางไปชมพูทวีป อินเดียเนปาลในวันที่หนึ่งถึงแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟังไว้เพื่อเป็นความรู้เพื่อว่าจะมีโอกาสได้เดินทางไปในอนาคตบ้าง ขอความสุขขอความเจริญจงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่าทุกคนทุกท่านเจริญพร
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ